สบายดีทุกคนคลิปนี้ก็ยังงยู่ในกลุ้มคาราวานบิ๊กไบไวรุ่น60คือเก้านะทุกคนเพราะว่าหน้าฮอนมันก็คือเาาไก่นะทุกคนคาราวานบิ๊กไบไวรุ่น60ก็คือพาเที่ยวพาเลาะเต็มที่และมือนี้ค่อยกระชิพาทุกคนมาเบิ้งว่าการขับบิ๊กไบไปเที่ยวแต่ละประเทศแต่ละเมืองหลาย ห้อยในหลายพันกิโลเมตรเนาะว่ามันจะแบบลับลื่นบอ่อหรือว่าการเดินทางเป็นจังไดไปซื้อหรือว่าอย่างมันสะดวกสบายป่ะนะทุกคนก็คือมือนี้ค่อยกระพามาเบิ้งว่าเป็นเรื่องง่ายเลยนะทุกคนว่าจะไปอย่างเป้าหมายหรือว่าแต่ละจุดก็คือทริปนี้ค่อยกระพามาเบิ้งอ่าลงทางนะทุกคน Google Map พาไปทางตันนะทุกคน ก็นาไปนี่แหละหัวหน้า,าหัวหน้าทีมพาไปก็คือขับนําก้นกันไปสุดท้ายทางตันนั่นมุ้เจ้าได้เอี้ยวกับเลี้ยวกับก็คือแบบมันก็ยากหลายฮะแหละรถก็คันใหญ่มันหนักนี่การเลี้ยวก็คือบดได้ง่ายเลยนะทุกคนบางคนก็ได้ลงคนซ้อนได้ลงนะทุกคนแล้วก็อ่า หลังจากเคลียวเด้วก็จะได้ขึ้นเพราะว่ารถมันก็คือหนักเนอะรถสามร้อยสองสามร้อยกิโลก็คือหนักหลายดึงกลียวคือรถจากบ้านหางวัดได้ม่เจ้านี่ต้นนี้ก็คือเข้าทางน,น้อยๆนะทุกคนเดี๋ยวอีกจากน้อยทางกจ็จะตันนี่แหละคือสิ่งที่ค่อยแบบอยากมาเว้าู่ฟังว่าแบบมันไม่ได้ง่ายเลยว่าการที่เราจะเปิด เป้าหมายว่าจะไปเมืองนั่นเมืองนี้ไปอย่างสถานที่นั่นหรือว่าบนนั้นบนนี้ก็คือมีหลงทางเนะทุกคนก็คือบางคนกระเบิ้งแผนที่เนาะคนที่เขาเจ้าถนัดเบิ้งแผนที่มันก็จะมีแผนที่เป็นกระดาษเป็นแผนที่แต่บางคนก็จะแบบพิมพ์พิมพ์มสื่อสถานที่แล้วก็นำ g o o g l e Map นำทางไปเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็คือ g o o g l e m a p นำทางคือกันและกระมเแมื่คนเดียวเนาะเป็นทั้งแกล้งเลยนำก้นกันไปและตอนนี้พวกค่อยกเริ่มจุ่มเลยว่าเริ่มบ่มักแล้วว่าคนทางมันน้อยถ้ามันเป็นอยังอย่างนีง้นะบางคนกบบระบ่มักเพราะว่าทางมันน้อยทางหินทางสายคือค่อยเบาเตาละทิพนั่นแหละบางคนก็อาจจะบ่มักเพราะว่ามันแบบขาเจ้าฮักรถข้าจเจ้าอย่างอย่างนี้นะ กระบอมักทางนอยทางแคบทางขี้หินมันชินใดในรถรถเปือนหรือว่ารถมีหอยคิดขวดอย่างประมาณนี้แหละแล้วก็อันเนื่องจะคือค่อยว่าแหละรถมันคันใ,นใหญ่แล้วมันก็เลี้ยวยานี่ทางนอยอันนี้ก็คือนักค่อยคิดว่าน่าจะเป็นทางไปเอ่อไปฟาร์มของเขาเจ้าเริ่มเข้ามานี้ก็เริ่มแบบเริ่มสิตันแล้วนะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนก็มาเล่าสู่ฟังว่าแบบการเดินทางก็คือแบบเห็นค่อยไปเที่ยวหลายๆบ่อนไปกับบ<ช>ิ<ช>๊กไบค์อย<ช>่างนี้ไม่เป็นเรื่องง่ายเลยนะทุกคนการลงทางก็คือเป็นเรื่องปกตินะทุกคนบ่หลงกับบ่หูต้องหลงแล้วก็ต้องไปให้สุดทางจังหูนะทุกคนแต่ถ้าลงตลอดก็คือบวไหวเดินนะทุกคนเพราะว่าเมื่อยขับรถเท่อหนึ่งนี่ก็คือแบบ หลาย้อยกิโลเมตรถ้าต้องกลับหรือว่าเริ่มต้นหม่มัน็ยกหลายนะทุกคนตอนนี้ก็คือทางตันนะทุกคนเลี้ยวกับสําหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะทุกคนค่อยก็ขอบใจสําหรับหมูเพื่อนที่เข้ามาให้กําลังใจแวะเวียนกันตลอดเนาะนี่ลดงทางเลี้ยวทางนั้นคันนั้นได้ลงให้เมียลงแล้วก็เลี้ยวแล้วจังได้อัน,นั้นนี่ทุกคน ทางตันนี่แหละ google map นำทางนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป